ลูกจะได้มาอยู่ใกล้ๆเราไง
ทำไมทำอะไรไม่ถามผมก่อน
คุณยงยุทธเขาก็ยังไม่ได้อนุมัตินี่คะ
คุณกลับไปก่อน ผมจะ
สวัสดีค่ะ อยู่เป็นเพื่อนคุณตาทานข้าวก่อนนะคะ มีไหมพ่อเจอป่ะหาเจอป่ะ ไหน
ไม่เจอ
ไม่มีอ่ะในถุงนั้นไม่มีอยู่ถุงฝั่งนู้น
ไม่เจอ หืม
อยู่ถุงฝั่งนู้น ใส่ถุงผิดใส่ผิดถุงอ่ะ ไหนนี่ไงอยู่ถุงนี้ไงนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่มี
นี่ไง อุ้ยหมดแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ ถุงใหม่ หมดแล้วหมดแล้ว คุณตาหาหมูหยองไม่เจอ แสดงว่ากินหมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปใหม่อ่ะ พ่อ พ่อ หมูอ่ะกินก่อนก็ได้ กินก่อนก็ได้ครับกินคำนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับ882ไลค์นะคะขอบคุณค่ะ อยู่เป็นเพื่อนคุณตาทานข้าวนะคะอ่ะ พ่อ
หลายอย่างเลยนะ
เห่าอะไรเห่าอะไรเห่าอะไรจ้า เห่าอะไรจ้า มีน้องหมามาเห่าบ้งบ้งบ้งอยู่ตรงนี้
พบมันออกมาพร้อมเอง ทำไมป่านนี้ยังมาไม่ถึงวะ ผิดปกติ นะ พวกมันหลอกให้เองมาหาข้า
แล้วมันก็จะจัดการทุกอย่างแทนเรา
ยังไงก็ต้องเอาไอ้ภพกลับมาให้ได้ก่อนที่มันจะทำอะไรลงไป
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องหลีกข้ามความถูกต้อง อย่างที่คุณพูดเอาไว้ ไม่ เราจะไม่ฆ่าใครอีกเราทุกคนจะออกจากโลกนี้
สวัสดี 604 ท่านนะคะ
ไม่อยาก เสียลุกเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulder สูตรใหม่บอกลารังแคมันพร้อมให้ผมนุ่มดุจแอร์ไหม
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะขอบคุณค่ะ
รู้ไหมใครๆชอบเด็ก คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ดาวนี่การ์เด้นบลูได้ด้วยเทคโนโล
ก่อนเดียว ทั้งล้างทั้งถู เมคอัพเปลี่ยนทิ้งคราบยอดขายอันดับหนึ่งการ์นิเย่ Micellar Water ไมเซลดูดจับหยดแม่เหล็กลดเมคอัพสิ่งสกปรกและมลภาวะ ดูหมดจดไม่ตกค้างการ์นิเย่ Micellar Water เช็ดทั้งทีต้องยอดขายอันดับหนึ่งการ์นิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ ยิ่งทำผมยิ่งช็อต ไม่เห็นเงาสวยที่ร้านเลย ใหม่ครีมนวดดูดเคลือบแก้ว ด้วยคอลลาเจนและโปรวิตามิน2เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมช็อตเสีย ให้ดู shine มีน้ำหนักจากผมช็อตให้ดู shine ใช้แพนทีน ชีวิตอยากใช้ต้องใช้ได้เลย
ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid eHEV ออกตัวไวให้ใช้ชีวิตได้ทันที
สวัสดีค่ะ
และชาร์จพลังงานคืนสู่แบตเตอรี่ได้เองเมื่อลดความเร็ว เร่งแรงได้ตามคิด ประหยัดด้วยการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่อัตโนมัติ
สวัสดีค่ะ
ใช้ชีวิตอิสระใช้ได้ไม่ต้องกังวลพร้อมดูแลคุณให้อุ่นใจ สัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ลงตัวที่โชว์รูมฮอนด้า
สวัสดีจ้า ออฟสวนปันลากมาหรือยัง
ขอจบ
เออ ออฟท่องโลก สวัสดีค่ะ
ขวดใหญ่เมื่อไหร่จะ
ออฟท่องโลกมาแล้ว คุณตากินข้าวจ้า
มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่โมเมนต์ไหนจะ
คุณตาทานข้าวมื้อเย็น โอ้ย ขอบคุณนะจ้าสำหรับหัวใจส้ม เออ ขอบใจจ้า
สนับสนุนโดย
ขอบคุณนะคะ ออฟท่องโลก
ไม่มีน้ำตาล
พ่อ